ยาโฮ Verdelite ค่ะ เดือนฮาโลวีนแบบนี้ ก็ต้องมีเกมผีกันหน่อยเนาะ ทีนี้ โอเค มาเริ่มต้นกันด้วยซีรีส์ Tsugu no Hi นะคะ ก็เป็นการเล่นคำมาจากคำว่า ซึกุไนนะคะ เป็นเหมือนกับการไถ่โทษไถ่บาปนะคะ วันแห่งการไถ่โทษ แล้วก็ในตัวเกมจะเป็นแบบว่าเดินไปทางซ้ายอย่างเดียวนะคะ เดินไปทิศทางเดียว แล้วก็จะมี อะไรหลอนๆมาให้เราได้เห็นกัน นะคะ แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็จะประสบกับคำว่าวันถัดไป Tsugi no Hi ก่อนนะคะ วันถัดไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายจะเป็น Tsugu no Hi นะคะ ซีรีส์นี้สร้างโดยคุณแอมเชียนนะคะ ถ้าใครสนใจลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะ เริ่มกันเลย สตาร์ท อันนี้สอนการเคลื่อนไหวเนาะ
本日もご乗車誠にありがとうございます。まもなく到着しますので、お降りのお客様はご準備ください。
รถไฟกำลังจะถึงสถานีแล้ว กรุณาเตรียมตัวอะ ต้องลงที่สถานีหน้าแล้ว ไปที่ประตูใกล้ๆดีกว่า โปสเตอร์อะไรอะฆาตกร มีค่าหัว ซีรีส์นี้เขาก็จะไม่ค่อยวาด รูป ตาเท่าไหร่นะคะ จะมีก็ต่อเมื่อ นั่นสินะ มีรถไฟอีกขบวนหนึ่ง โปสเตอร์เกมชิกิโยกุเป็นอีกซีรีส์หนึ่ง อย่าเงยหน้าขึ้นมาสิอยู่ๆก็ทำให้ตกใจ ไปอยู่อาศัยที่นี่กันเถอะ
左側です。
ไม่อะถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ Verdel อยู่ไม่ได้ เขาบอกว่า ทางออกอยู่ด้านซ้ายนะประตูซ้าย วันแรกก็ปลอดภัยดี วันต่อมา เสียงแสบหู
本日もご乗車誠にありがとうございます。
อะถึงสถานีต่อไปแล้วเหรอเนี่ย
お降りのお客様はご準備ください。
วันนี้ก็ไปอยู่ใกล้ๆประตูตรงนั้นดีกว่า เอ๊ะ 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 อยู่ๆก็ยืนขึ้น อืม ทำไมแปลกๆนะ อะ อะ เหมือนกันเลยนี่นา ฮะ เอ๊ะ เด็กตรงนี้หายไปอยู่ด้านนู้นแล้ว อะ
まもなく到着します。お忘れ物ないようご注意ください。
ทำไมพี่คนนั้นเขาคอเอียงนะ สงสัยจะเมื่อย นอนตกหมอนแล้วมั้ง ใครหัวเราะกันนะ วาราวาไนเดโย เอ๊ะ แล้วทำไมค่อยๆไหลลงข้างล่าง
ご乗車ありがとうございました。お出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。
ถึงสถานีถัดไปแล้วเหรอเนี่ย วันนี้ก็ไปที่เดิมกันเถอะ อ๋อ อะ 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 ว่าแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเหรอ พี่คนนี้เขาทรงผมเหมือนในโปสเตอร์เลยเนาะ อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ
申し訳ありません。申し訳ありません。
คุณลุงพูดว่า
申し訳ありません。
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
申し訳ありません。
大丈夫です、大丈夫です。
申し訳
もうやめてください、やめて。
申し訳
ยืนทำไม อ่า อะ วะ หาวะ โอ้ย ไม่มีใครมาเช็ดเลยเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ อุ้ย คุณแม่ ว้า มองทำไม อย่ามอง อย่ามองหนู เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ หน้าเขาขาดไปครึ่งนึงเปล่านะ
ありがとうございました。お出口は左側です。お忘れ物ないようご注意ください。
ทางออกอยู่ประตูซ้าย กรุณาอย่าลืมของ คุณลุงคุยกันดีๆก็ได้ โอ้ วันต่อมา
ご乗車いただきありがとうございました。まもなく到着しますので、お手回り品などお確かめの上、出口までお進みください。
มัน เฮ้ คราวนี้เขาพูดแปลกๆแฮะแบบว่าเสียงแบบว่าหลอนๆแล้วก็ บอกแค่ว่าให้เดินไปข้างหน้าอะ ต้องลงที่สถานีหน้าแล้วน้องไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ เดินไปที่ประตูตรงนั้นกันเถอะ ข้างนอกดูมืดๆลงแฮะ ว้า ตาแดงกันหมดแล้วทุกคนควรจะไปโรงพยาบาลนะ อย่ามองสิ ว้า ว้า เอ๊ะ ข้างนอกนั่นอะไรน่ะ อะ ว้า ว้า บอกให้เช็ดก็ไม่เช็ดกระจก เอ๊ะ ว้า ว้า เอ๊ะ <laughs> ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ อืม อ๋อ เอ๊ะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ พังละมั้ง ไป ที่ขบวนด้านหน้าดีกว่า ว้า ว้า ควรจะไปโรงพยาบาลกันทั้งหมดนี่เลยเนี่ยตาแดงขนาดนี้ อ้า ว้า วาราวาไนเด็กกุดาไซไม่ต้องหัวเราะสิอาจจะ คุณลุงคะ หลายรอบแล้วนะ ว้า คนนี้หนักสุดละ ไปโรงพยาบาลเลยนะ น้องจะมาเกาะไหล่ทุกคนอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ๊ะ ทำไมเหมือนกับเราเลยอ่ะ น้องไม่เห็นหน่อยเหรอ นี่น่าจะ ไม่รู้มอต้นมอปลายแฮะ เรียกไม่ถูกเลย เน่เน่ โดนดูดไปขบวนนู้นเหรอ ว้า ว้า ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ โอ้โห มองใหญ่เลย
まもなく到着します。今一度お手回り品などお確かめください。
ตรงนี้จากที่บอกว่าให้มาอาศัยอยู่ที่นี่กันเถอะ กลับบอกว่าให้มาเดี๋ยวนี้ โอ้โห สั่งแล้ว ไม่ เราไม่ไป อะไร เอ๊ะ ทำไม ทิวทัศน์รอบข้างมันแปลกไปนะ หรือว่า มันเลยสถานีไปแล้วเนี่ย ทางนั้นต้องลงที่สถานีถัดไปแล้ว ยังไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ
本日もご乗車ありがとうございます。お出口は左側です。
ขอบคุณที่ใช้บริการในวันนี้ ทางออกอยู่ประตูซ้าย และคนประกาศก็ไปแล้วเหมือนกัน อุชิโร่ อุชิโร่ ข้างหลังอะเต็มเลยอะ เอ๊ะ ประตูแดง เอ๊ะ ว้าว Tsugu no Hi คิตา มาแล้ว ว้าแดงหมดเลย นี่ไม่รู้ตัวจริงๆเหรอตัวเอก
ご乗車いただきありがとうございました。まもなく到着しますので、お手回り品などお確かめの上、出口までお進みください。
<laughs> เฮ้ย เสียงหลอนขึ้นทุกครั้งเลย ต้องลงที่สถานีหน้าแล้ว น้องก็พูดเป็นอย่างเดียวอะ ไปที่ประตูที่ใกล้ที่สุดกันเถอะ อ๋อ มันดูเก่าลงไหมเนี่ย อะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ นี่ไม่รู้จริงๆ โปสเตอร์ยิ้ม ว้าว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  โปสเตอร์ยิ้มหวานมาก โอ้ย โอ้ย ว้า มีอะไรก็คุยกันดีๆ ทำลายข้าวของที่คุณลุง แล้วไม่รู้ตัวจริงเหรอ อะ อะ เมื่อกี้มองอยู่ตรงนี้นี่ อ๋อ ทุกคนกลายเป็นเงา แน่ แน่แน่ แน่ อ๋อ อะ ว้า นี่ก็ทำลายข้าวของอีกคนนึงแล้ว
はい。ただいま向かいます。はい。
เฮ้ วะ แหมชอบแอบดูเรื่อยๆเลยนะ อะ อ๋อ อ๋อ วะ ทุกคน เป็นอะไรแอบดูกันอยู่นอกขบวนหมดเลย หืม โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย อ่า ควรรู้ตัวได้แล้วนะ อะ เพราะว่า อะไรลอยผ่าน หัวลอยอยู่ เดี๋ยวต้อง กำลัง จะบอกเลยว่ามันต้องมาชนแน่เลย ชนจริงด้วย นั่น นั่น ซ่อมบำรุงด่วนนะคะ
車内の立て付けが大変悪くなっております。気をつけてお進みください。
<laughs> ข้างในขบวน เกิด อะไรเนี่ยความไม่เรียบร้อย กรุณาเดินอย่างระมัดระวัง <laughs> มันไม่ใช่ไม่เรียบร้อยธรรมดา เอ๊ะ
申し訳ありません。
คุณลุงไม่ต้องขอโทษแล้วล่ะ สายไปแล้ว
ありません。
<laughs> ว้า ขอโทษล่วงหน้าอย่างนี้นี่เองเหรอ ไม่ให้อภัยหรอกนะอย่างนี้อ่ะ ว้า ว้า เสียงเหยียบ ว้าว้าว้า ว้า การเก็บกวาดน่าจะลำบากน่าดูเลยเนาะ ว้า มีแถมก็ไม่บอก เอ๊ะ นั่นมัน อ๋อ ทำไมถึงมีฉันอยู่ตรงด้านนู้นล่ะ ฉันอยู่บนรถไฟขบวนไหนกันแน่เนี่ย รถไฟขบวนนี้กำลังไปที่ไหนกันแน่
お出口は右側です。
ทางออก
右側です。
อยู่ทางซ้าย เฮ้ย ไม่ใช่ทางขวาเหรอ <laughs> มิกิทางขวา ไม่ใช่ออกอย่างนั้น เออ ไม่ใช่ออกอย่างนั้นสิ อ๋อ ว้า คงจะโดนดูดไปที่อีกโลกหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วก็โดนสลับตัวกัน กับ อะไรที่คล้ายๆ doppelganger คิดว่าอย่างนั้นนะคะ อ๋อ รายชื่อ staff เนาะ โห <laughs> อ่า ให้ คุณแอมเชียนนะคะ ขอบคุณสำหรับความหลอน ยังไม่จบเหรอ ติดอยู่ตรงนู้นซะแล้ว ฮ่า ให้ จบกันไปแล้วนะคะกับ Tsugu no Hi ขบวนรถไฟ ผี หน้าจอเป็น ว้า ว้าวว้า ยังไงก็สุขสันต์วันฮาโลวีนล่วงหน้าด้วยนะคะ อย่าเผลอเคลื่อนรถไฟผิดขบวนกันล่ะ จะมาตาเน่ บายบาย